สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง หัวค่ำวันนี้นะครับวันนี้ต้องถือว่า มาตามนัดหมายนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ในช่วง หัวค่ำตั้งแต่บ่ายเป็นต้นมานะครับมีกลุ่มฝนนะครับในหลายพื้นที่ครอบคลุมในส่วนของทุกภาคนะครับของประเทศไทยถ้าดูจากกลุ่มเมฆตอนในช่วงประมาณ 16-17 นาฬิกานี้นะครับจะเห็นมีกลุ่มเมฆฝนเป็นจำนวนมากนะครับกระจายตัวไม่ว่าจะเป็นแถวเชียงใหม่แถวแม่ฮ่องสอนนะครับแถวลำพูนลำปางอุตรดิตถ์เชียงรายนะครับน่าน แล้วก็แถวพิษณุโลกนะครับพิษณุโลกกำแพงเพชร จังหวัดตากนะครับอุทัยธานีเพชรบูรณ์นะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับชัยภูมิขอนแก่นบางส่วนนะครับ จังหวัดเลยแล้วก็หนองบัวลำพูนะครับเกือบทั้งหมด หนองคายอุดรธานีบางส่วนนะครับ รวมทั้งกาฬสินธุ์แล้วก็ มุกดาหารอำนาจเจริญนี่ฝนตกหนักเลยนะครับในช่วงหัวค่ำนี้อุบลราชธานีนะครับฝนตกหนักศรีสะเกษนะครับ สุรินทร์บางส่วนมหาสารคามนะครับ แล้วก็โคราชบางส่วนนะครับบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับเช่นเดียวกับนครราชสีมาบางส่วน แล้วก็แถวพระนครศรีอยุธยานะครับลพบุรีสุพรรณบุรีบางส่วนแล้วก็กาญจนบุรีนะครับมีกลุ่มฝนกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับเช่นเดียวกับราชบุรีบางส่วน แล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรีบางส่วนรวมทั้งจังหวัดตราดแล้วก็จันทบุรีบางส่วนมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านภาคใต้นะครับตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุม แล้วก็นี่นะครับแถวชุมพร แล้วก็ระนองนะครับ ระนองสุราษฎร์ธานีพังงานะครับกระบี่ภูเก็ตตรังสตูลมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ เช่นเดียวกับหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสนะครับนี่คือภาพรวมของกลุ่มเมฆฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับถือว่ามาตามที่นัดหมายไม้นะครับ 100% ในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันต่อนะครับว่า หัวค่ำนี้ ฝนจะกระจายตัวกันมากน้อยขนาดไหนมีอำเภอไหนบ้างเดี๋ยวมาเจาะเป็นรายอำเภอนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่ตรงนี้นะครับอำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับอำเภอแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอสันทรายเชียงใหม่อำเภอแม่ริมเชียงใหม่นะครับ อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่อายเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอเมืองเชียงรายบางส่วนอำเภอแม่จันเชียงรายเกือบทั้งอำเภอนะครับแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเช่นเดียวกันนะครับแม่สายนะครับ ทั้งหมดนะครับแม่ฟ้าหลวงแม่สายแล้วก็อำเภอเทิงเชียงรายอำเภอขุนตาลเชียงรายนะครับอำเภอพญาเมงรายเชียงราย อำเภอปงพะเยานะครับอำเภอท่าวังผาน่านอำเภอสองแควน่านอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านอำเภอเชียงกลางน่านนะครับ อำเภอบ้านหลวงอำเภอสองแพรอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับอำเภองาวลำปาง อำเภอเกาะคาลำปางนะครับอำเภอห้างฉัตรลำปาง อำเภอเมืองปานลำปางนะครับ อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่อำเภอเถินลำปางอำเภอทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับแม่พริกลำปาง อมก๋อยเชียงใหม่ท่าสองยางตากนะครับแม่ระมาดตากแม่สอดตากนะครับ อำเภอชาติตระการพิษณุโลกนะครับ เมืองน่านเช่นเดียวกันนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับที่มีการกระจายตัวเดี๋ยวดูทิศทางการเคลื่อนที่เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาทางด้าน ตะวันออกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของในช่วงค่ำคืนนี้ก็เตรียมรับมือนะครับ ไปดูโซนทางด้านอีสานบ้างครับอีสานวันนี้ตาม ตอนแรกนึกว่าจะน้อยนะครับแต่ไม่น้อยแล้วนะครับดาหน้ากันเข้ามาเป็นขบวนเลยนะครับ ตั้งแต่เนี่ยนะครับอีสานกับรอยต่อเหนือนะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์อำเภอคอนสารชัยภูมินะครับเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิอำเภอหนองบัวแดงชัยภูมินะครับอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับเทพสถิตชัยภูมิบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับจตุรัสชัยภูมิบ้านเข้าชัยภูมินะครับ ผาขาวเลยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยอำเภอหนองหินเลยนะครับภูกระดึงเลยเอราวัณจังหวัดเลยนะครับอำเภอนาด้วงเลยอำเภอน้ำโสมอุดรธานีสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนะครับ เพนอุดรธานีบางส่วนแล้วก็บ้านดุงอุดรธานี ฝั่งนี้ภูเขียวชัยภูมินะครับเกษตรสมบูรณ์ คอนสารชัยภูมิแล้วก็ชุมแพขอนแก่นบางส่วนสีชมพูขอนแก่นนะครับ แล้วก็พระทองคำโคราชนะครับขามสแกแสง อำเภอด่านขุนทดโคราชนะครับอำเภอสูงเนินนครราชสีมาหนองบุญมากนครราชสีมานะครับห้วยแถลงโคราชชุมพวงนครราชสีมาบัวใหญ่โคราชนะครับโนนแดงนครราชสีมาประทาย บุรีรัมย์คูเมืองนะครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศ อำเภอกระสังอำเภอพระพราชัยอำเภอหนองกี่นะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์เขวาศรีนครินทร์สุรินทร์นะครับอำเภอจอมพระ อำเภอศรีขอรภูมิอำเภอรัตนบุรีบึงบูรศรีสะเกษโพศรีสุวรรณ อำเภอราศีสไลศรีสะเกษปรางกู่ศรีสะเกษนะครับวังหินศรีสะเกษขุขันธ์ศรีสะเกษ อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธร มหาชนะชัยยโสธรนะครับหัวตะพานอำนาจเจริญอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอลืออำนาจอำนาจเจริญ อำเภอพนาอำนาจเจริญนะครับอำเภอเขาวงกาฬสินธุ์นาคูกาฬสินธุ์กุฉินารายกาฬสินธุ์นะครับดงหลวงมุกดาหารวานรนิวาสสกลนครนะครับบ้านม่วงสกลนครเซกาบึงกาฬบึงกาฬนี่หนักนะครับพรเจริญบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับอำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬอำเภอเฝ้าไร่หนองคายพลพิสัยหนองคายนะครับ เจริญศิลป์สกลนครนะครับนี่คือกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับ ปรางกู่ศรีสะเกษขุขันธ์วังหินครอบคลุมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ทิศทางกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับดูเรดาร์จากขอนแก่นนะครับเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเตรียมรับมือชุดใหญ่นะครับน่าจะเข้าขอนแก่นเข้าอุดรธานีเข้าหนองบัวลำพูมหาสารคามกาฬสินธุ์101ต่อนะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในโซน เรดาร์ขอนแก่นนะไปดูเรดาร์สกลนครนี่นะครับชุดใหญ่อยู่ที่บึงกาฬนะบึงกาฬพายุฤดูร้อนถล่มหนักนะครับระวังน้ำท่วมนะครับศรีวิไลบึงกาฬนะครับ อำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬ อำเภอเฝ้าไร่หนองคายโซ่พลวิสัยบ้านม่วงสกลนะครับ พรเจริญบึงกาฬเจริญศิลป์นะครับ เขาวงกาฬสินธุ์แล้วก็ฝั่งใต้เรืออำนาจอำนาจเจริญม่วง30อุบลราชธานีพนาอำนาจเจริญนะครับตระการพืชผลกุดข้าวปุ้นอุบล โพไซอุบลนะครับเขมราชอุบลราชธานี โขงเจียมอุบลนะครับเหล่าเสือโก้กอุบลอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับจอมพระสุรินทร์พนมไพร101โพนทราย101นะครับ รวมทางน้ำโสมอุดรนะครับสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนาด้วงเลยนะครับนี่คือกลุ่มฝน ที่เรดาร์ของ สกลนครนะครับไปดูชัยนาทนะครับภาคกลางก็ไม่น้อยหน้าครับกระจายตัวอุ้มผางจังหวัดตากนะครับสังขบุรีกาญจนบุรีทองผาภูมิกาญจนบุรีไซโยกกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์นะครับด่านช้างสุพรรณบุรีบ้านไร่อุทัยธานีนะครับทับทันอุทัยธานีอำเภอเมืองนครสวรรค์ท่าตะโกนครสวรรค์นะครับ ไทยสารีนครสวรรค์อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์ชนแดนเพชรบูรณ์เมืองเพชรบูรณ์เขาค้อเพชรบูรณ์ เทพสถิตชัยภูมิบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิด่านขุนทดโคราชพระทองคำขามสแกแสงเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ บางคล้าฉะเชิงเทรานะครับ อำเภอเมืองฉะเชิงเทราอำเภอพนัสนิคมชลบุรีแปลงยาวฉะเชิงเทรานะครับบ่อทองชลบุรีบ้านบึงชลบุรีนะครับรวมทั้งบ้านคาราชบุรีนี่คือในโซนของ กลุ่มฝนฝั่ง ทางด้านภาคกลางนะครับเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปดูในส่วนของภาคตะวันออกก็ไม่น้อยหน้านะครับแถวบ้านบึงชลบุรีพนัสนิคมชลบุรีนะครับบางคล้าชลบุรีแก่งหางแมวจันทบุรีท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็300ยอดประจวบคีรีขันธ์กุยบุรีนะครับนี่คือกลุ่มฝน ที่ค่อนข้างจะกระจายตัวเยอะนะครับ ดูในโซนภาคใต้นะครับเรดาร์ชุมพรนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่สวีชุมพร อำเภอเมืองชุมพรนะครับอำเภอพะโต๊ะชุมพร อำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานี วิภาวดีนครศรีธรรมราชบ้านตาขุนนะครับ ตะกั่วป่าพังงากระปงพังงานะครับ บ้านนาสารสุราษฎร์ธานีนพิตามนครศรีธรรมราชสิชนนครศรีธรรมราชนะครับ ไปดูด้านล่างใต้สุดนะครับ ไม่น้อยหน้านะครับ คลองหอยโขงสงขลาหาดใหญ่สงขลารัตนภูมิสงขลาควนกาหลงสตูลละงูสตูลปะเหลียนตรังนะครับ อำเภอนพิตามนครศรีธรรมราชสิชน อำเภอพิปูนนะครับ อำเภอป่าพยอมพัทลุงชะอวดสงขลาทานโตยะลา เบตงยะลานะครับจะแนะนราธิวาสระแงะนราธิวาสนะครับ แล้วก็สุไหงปาดีนะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ นี่คือในช่วงหัวค่ำ17-18 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันต่อนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้ ยังคงต่อเนื่องนะครับ นี่ดูในส่วนของประมาณ 18 นาฬิกาก็ยังกระจายตัวดีนะครับ ทั้งโซนทางด้าน ภาคกลางนะครับ อีสานตอนใต้ภาคตะวันออกนะครับ ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้เหนืออีสานนะครับ รวมทั้งในโซนภาคใต้นะครับยังต่อเนื่องนะครับ พอช่วงหัวค่ำอีสานนะครับ อีสานวันนี้ไม่ต้องกลัวไม่มีฝนแถวสกลนครนครพนมนะครับ สกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นอุดร สกลนครยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์นครราชสีมา ชัยภูมินะครับ แล้วก็มาถึงภาคกลางเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชรสุโขทัยนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทลพบุรีสระบุรีนะครับ ในโซนภาคกลางและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ รวมทั้งภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แล้วก็ไปดูช่วง4 ทุ่มมีการกระจายตัวดีนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝน แถวกำแพงเพชรพิษณุโลก สุโขทัยพิจิตรนครสวรรค์ แล้วก็ขอนแก่นกาฬสินธุ์อุดร สกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับ เจอหมดพระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีนะครับ ตรงนี้ 22 นาฬิกานะครับ พอช่วงเที่ยงคืนนะครับ โซนทางด้านภาคเหนือตอนล่างอุตรดิตถ์สุโขทัยแพร่ ตากนะครับลำพูนลำปางพิษณุโลก อีสานตอนบนอุดรธานีนะครับ ขอนแก่นหนองคายนะครับ มุกดาหาร อำนาจเจริญภาคกลางพระนครศรีอยุธยานะครับ มีโอกาสเจอในส่วนฝนชุมพรนะภาคใต้ พอช่วงดึกๆนะครับตี 2ภาคใต้นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราชตรังพัทลุง กระบี่นะครับ มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ ดูจากตรงนี้แล้ว ฝนเข้ามาต่อเนื่องนะครับวันนี้ พอช่วงดึกๆนะครับตี 5แถวจันทบุรีตราดระยองนะครับชลบุรี แล้วก็โซนทางด้านฝั่งภาคใต้นี่นะครับ แถวชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับนี่คือโมเดลอัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับในช่วงค่ำคืนนี้12ชั่วโมงข้างหน้านะครับหนักสุดในรอบหลายวันโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่สวัสดีครับ